สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าแหม่มก็ได้เลิก จะทำอาหารนะคะ โอ้นี่พริกมัสมั่นยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย อ่า จะทำ มัสมั่นตามภาษาป้าแหม่มนะคะ ไม่ถูกหลัก ของอะไรทั้งสิ้น ถูกหลักกับงบประมาณ และอารมณ์ป้าแหม่ม ก็ มี ไก่อยู่ น่าจะใช้หมดเนี่ยค่ะ ไก่หัวหอมก็มีอยู่สองลูกก็เลยใช้หมดเลย ทำเยอะๆเดี๋ยวก็เก็บไว้ แล้วก็มันไม่ใช่มันฝรั่งแล้ววันนี้ใช้มันเทศ เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะเอามาต้มกินน้ำพริกอะไรเงี้ยแต่มันเยอะค่ะ ก็เลย เอาทำแกงไปด้วย เสร็จแล้วก็มีอะไรอีก มีพริกแกง มีไก่ มีมะหอมใหญ่ มัน มีพริกแกง มีกะทิ กะทิก็ใช้กระป๋องเดียวเนี่ยค่ะ เข้มไม่เข้มก็สุดแล้วแต่เขา แล้วก็ ซีอิ๊วขาว กับ น้ำมันหอย แล้วก็ ไม่รู้ว่า จะใส่ น้ำตาลหรือเปล่าหาไม่เจอ มี มีอยู่แต่ว่า อุ๊ยขอโทษนะคะ เปิดตู้โดน มีน้ำตาลอยู่แค่นี้ รอหั่งกล้วย ก็อาจจะใช้ เพราะปกติก็จะไม่ใส่เนาะ ก็ถั่วลิสงว่าไม่มี เอาชิคพีแทน อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ ถั่วลูกไก่แทน แล้วก็อันนี้ ผงปรุงรส นะคะ ก็จะไปเริ่มแล้ว ต้มน้ำไว้กระติกหนึ่งเผื่อ เผื่อว่า น้ำไม่พอใส่น้ำร้อนจะได้เร็วขึ้น ย้ายเตานะคะ <laughs> ย้ายกล้อง เมื่อกี้นี้ก็ ไม่ลืมกดอัด กะทิกระป๋องหนึ่งนะคะ เอาใส่นี่แล้วก็เอาช้อนเอาหน้าหน้ามา ผัดกับพริก ใส่พริกไปสองช้อนพูนๆ ถ้ามันไม่แดงก็เลยใส่ไปอีกนิดนึง มีหางกะทิ เดี๋ยวหลังจะไม่ซื้อแบบมิ้วละ จะซื้อแบบครีมมันจะข้นกว่า ไม่รู้เขาใส่แป้งหรือเปล่า มันข้น เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็จะเอาไก่ใส่แล้วนะ ให้มันได้สีได้สันหน่อยนึง อ่า แล้ว เจ็ด สิบกว่าชิ้นเนี่ย ที่จริงอะตั้งใจจะซื้อมาทำพะโล้นะคะ ปีกบนเนี่ย เสร็จแล้วทำไมถึงเป็นนี้ เพราะว่า เพราะว่ามัน มันที่ซื้อมาตั้งใจจะมาทำอย่างอื่นแล้วมันเยอะเกิน ตอนซื้อก็ไม่ได้คิดนะ มันเป็นถุงมันถูกดีก็เลย หัวเล็กหน่อยนึงมันก็จะถูกหน่อยก็เลย เออ ซื้อมายกถุง คนอื่นเขาทำกันยังไงก็ไม่รู้นี่ไม่เคยไปดูก็เลย เชื่อไหมอยู่ไทยไม่เคยทำเลยนะ <laughs> มาเนี่ยเขาบอกว่า เธอทำแกงมัสมั่นให้กินหน่อยสิ โอ้โห ขอแกงมัสมั่นเลยฝรั่ง เขาก็เลยมั่ว แต่รสชาติเหมือน <laughs> รสชาติก็โอเคนะ เขาก็ชอบขอหลายครั้งละ ก็ทำไป แต่เป็นคนไม่ชอบกิน ชอบกินแกงส้ม แกงเลียง แกงอ่อม แกงไตปลา อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยชอบแกงพวกที่ใส่กะทิเท่าไหร่ ก็จะแกงน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกเนาะ ตอนนี้เราก็จะใส่มันไป ผัดให้มันหอมๆ เข้าถึงเครื่องหน่อยนึง ไม่คนก็ไม่ได้ดูท่าทางเหมือนมันจะไหม้ นี่เราก็จะเอาน้ำร้อนช่วยหน่อยนะคะ น้ำมันแห้งไป มันก็สุกไม่ยากหรอกเนาะ แล้วก็อย่างไม่ชอบกินเละๆ กินให้มันแค่พอสุก เอาแล้ว ไม่ทันก็เบาไฟก่อน เบาไฟหน่อยนึงก่อน นี่เราก็จะทำตามวิธีของเรา ปรุงในนี้เลย ไม่ต้องรอพร้อมกัน เดี๋ยวค่อยไปคลุกเคล้า นี่ค่ะ ไม่ต้องเต็มปีบ ชิมก่อน นานๆจะมีคลิปกับเขาออกมาทีนึง มารบกวนเพื่อนๆดูให้หน่อยนะจ๊ะ ดูแบบผ่านๆมันนะ อย่ารำคาญเนาะ เอาเป็นตัวอย่างอะไรไม่ได้เลย อย่างคนนี้ทำกับข้าว ทำตามใจ ทำตามงบ ทำตามอารมณ์ คือพอมันสุกได้แล้ว มันก็ มันก็ออกมาอร่อยอะเนาะ ไม่ต้องไปถูกวิธีเหมือนใครมากมาย นี่คนอื่นเขาคงบอกนะ โอ้โห ใสเชียว <laughs> ไม่ต้องทำให้มันไอ้นี่มาก <laughs> กินเองอะ อะไรก็ได้ มัสมั่นป้าแหม่มจะไม่ใส่กะทิเลยก็ <laughs> เกรงใจ เกรงใจความเป็นไทย ขึ้นชื่อว่าไทยนะ <laughs> ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวดูตอนมันสุกก็แล้วกัน มันเป็น เป็นตะกินไหม มีช่องหนึ่งอันนี้ป้าแหม่มไม่ได้ไปหานานแล้วเนี่ย เอ่อ ม้าพาอีทอ่ะ โอ้ ทำกับข้าวเก่ง <laughs> ทำถูกหลัก ใส่อะไรเท่าไหร่ อะไรวิธีทำอย่างงู้นอย่างงี้ อย่างโน้นก่อนนี่หลังอะไรป้าแหม่มไม่เป็นเรื่องหรอก ไม่ชอบ ไม่ชอบแต่ก็ทำได้ ทำเป็น ถ้าอะไรที่อยากทำก็ทำไป ตามใจเราอะนะ คำว่าเป็นของป้าแหม่มก็คือ ให้มันมองดูเหมือนแกง มาใกล้ๆหน่อย จะได้ไม่เปื้อน อ่า เบาไว้ อันนี้ก็ปิด เพราะเราจะยกมานี่แล้ว ทนทนดูหน่อยนะคะ โอ้โห หม้อเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลย ประมาณห้าหกมื้ออะ เดี๋ยวป้าแหม่มก็ใส่กล่องย่อยๆๆเข้าฟรีซ เหลือไว้กล่องเดียวที่จะกินตอนเย็น กลางวันนี้คงไม่ได้กินนะมั้ง เพราะเดี๋ยวจะมีคนมารับไปหาแฟนไปเยี่ยม ลูกชายก็จะมาเยี่ยมพ่อเขา เขาก็จะมารับตอนสิบเอ็ดโมง ซึ่งมันจะเป็นเวลากินข้าวของเราพอดี ก็เลยไม่กินดีกว่า รอเขากลับไปเราก็ค่อยไปหาอะไรกินนะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอานี่ใส่สักหน่อยนึง ล้างกระทะ คุณแม่หกกระเถน เอานี่มาไว้ตรงนี้ หม้อเบิ่มเลย จะใส่หอมใหญ่กระถั่วไปก็เยอะเลยทีนี้ โอเคค่ะ หยุดกล้องไว้ก่อน ก็ใส่ของลงไป เดือดใหญ่เลย ใส่ถั่วได้ ถั่วนี้มันสุกอยู่แล้ว ใส่ทีหลังได้ แล้วก็จะใส่ ใส่ผงปรุงรสสักนิด น้ำตาลน่ะ ซื้อมามีอีกถุงหนึ่งนะ แต่ว่า หาไม่เจอ ใส่แค่นี้ไปก่อน ก็น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย ถั่วอะไรก็ได้เนาะ มีถั่วขาวเหลือตั้งเยอะแยะเนี่ย แล้วชิคพีนี่สองกระป๋อง ถั่วขาวว่าว่าจะแกงเนื้อแบบ ที่ คนชื่อมีนาเขาทำลงในสะใภ้ตุรกีอ่ะ เคยทำแล้วมันก็อร่อยดี เดี๋ยววันไหนทำแล้วก็ เอาไปให้คนช่วยกินที่แคร์ กินมันจะเป็นแผ่นแป้งอะค่ะ ต้องหาวิธี ทำให้แผ่นแป้งมัน มันอุ่นๆร้อนๆ เวลาไปถึงโน่นนะเนาะ ต้องห่อใส่อะไรไป มันจะยุ่งยากหน่อย หรือไม่ก็ไปรับแกมากินนี่แล้วก็เอาไปส่ง เป็นไงคะ น่ากินไหม เดี๋ยวลองชิมสิ เปรี้ยวหวานมันเค็มประการใด อืม เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องใส่แล้วน้ำตาลน้ำแตน เพราะว่ามันน่าจะเป็นมันกับหัวหอมอะค่ะ หวาน ไม่มีความเผ็ดเลย สักนิดหนึ่ง มันต้องเป็นรสนี้มั้งเนาะ ลืมไปแล้ว ของแท้เป็นยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เป็นจะได้พ่อง เป็นจะได้พ่อง Seem like to be okay ไหม โอเคค่ะ ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูให้ป้าแหม่มนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ